คุณไม่ได้เจอคลิปนี้โดยบังเอิญนะ จักรวาลเนี่ยกำลังพยายามส่งสัญญาณอะไรบางอย่างให้คุณ ตั้งจิตให้นิ่งแล้วก็หายใจลึกๆ มองไปที่ไพ่ที่ปรากฏอยู่ตรงหน้า แล้วเลือกไพ่กองที่ดึงดูดสายตาคุณมากที่สุด เมื่อเลือกได้แล้วให้ฟังคำทำนายอย่างตั้งใจ เพราะว่ามันไม่ใช่แค่ไพ่ แต่มันคือข้อความที่ส่งถึงคุณโดยตรงสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งคุณได้ไพ่อะไรบ้างเรามาดูกัน ไพ่ใบแรกที่ได้คือได้ไพ่ The Sun นะ เป็นไพ่พระอาทิตย์ ไพ่ใบที่สองได้ Page of Cups เป็นเด็กถือถ้วย ไพ่ใบที่สามได้ Ten of Pentacles ได้ไพ่สิบเหรียญ ไพ่กองที่หนึ่งหน้าไพ่ดีทุกใบเลยค่ะ ช่วงนี้พลังงานแห่งความสุขหรือว่าโอกาสเนี่ยกำลังจะเข้ามาหาคุณอย่างเต็มที่นะ คุณกำลังจะได้พบกับข่าวดีที่เติมเต็มหัวใจ หรือว่าอาจจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของความรัก หรือว่าเรื่องที่คุณกำลังเฝ้ารออยู่ รวมไปถึงความมั่นคงทางด้านการเงิน หากคุณมีไอเดียหรือว่าคิดริเริ่มจะทำอะไร ก็จะได้รับการสนับสนุนจากครอบครัว หรือว่าทีมงานอย่างเกินคาด และนี่ก็คือช่วงเวลาชีวิตที่ดี ชีวิตที่จะเริ่มลงล็อกมากขึ้น ก็ขอให้เปิดใจรับไว้ให้เต็มที่นะคะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่สองนะ เรามาดูกัน ไพ่ที่คุณได้ก็คือ Three of Wands นะคะ เป็นไพ่สามไม้เท้า ต่อมาก็เป็น Ace of Pentacles นะคะ คือไพ่หนึ่งเหรียญ ไพ่ใบที่สามได้ไพ่ Knight of Wands นะคะ อัศวินถือดาบ หน้าไพ่ออกมาดีนะคะ ถือว่าช่วงนี้คุณมีโอกาสใหม่ในเรื่องของการงาน การเงิน ถ้าใครมีโปรเจกต์ส่วนตัวที่กำลังจะเข้ามา อันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดี แล้วบางคนเนี่ยอาจได้รับข้อเสนอใหม่ๆด้วย หรือใครที่มีไอเดียดีๆ ก็สามารถที่จะต่อยอดในการที่จะทำให้มีรายได้ในระยะยาวได้ แล้วไพ่อัศวินถือดาบเนี่ยก็สื่อให้เห็นว่าคุณเนี่ยจะมีแรงผลักดันแล้วก็โฟกัสชัดเจนขึ้น รู้ว่าจะต้องทำอะไรเพื่อให้มันสำเร็จ แล้วก็นี่ถึงเวลาแล้วค่ะที่คุณควรจะกล้าที่จะก้าวออกไป เพราะว่าโชคกำลังรอคุณอยู่ที่ขอบฟ้าค่ะ ต่อไปเป็นไพ่กองที่สามนะคะ เรามาดูกันว่าไพ่กองที่สามได้อะไรบ้าง ไพ่ที่ได้นะใบแรกก็เป็นไพ่ Temperance ค่ะ ใบที่สอง Queen of Cups ใบที่สามเป็น Six of Pentacles คนที่เลือกไพ่กองที่สามนะจะมีเรื่องดีที่เข้ามาอาจจะมาในรูปแบบของความสมดุลหรือว่าความอ่อนโยน คุณจะรู้สึกว่าใจคุณจะสงบมากขึ้น แล้วก็จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือหรือว่าอยู่เคียงข้างในเวลาที่คุณต้องการความรักความสัมพันธ์กับคนรอบตัวนะคะ ก็จะประนีประนอมกันแล้วก็เข้าใจกันมากขึ้น เป็นช่วงเวลาที่ดีค่ะ ที่คุณจะได้รับสิ่งดีๆ ได้รับการช่วยเหลือ แม้กระทั่งเรื่องของเงินทองนะคะ นี่ก็เป็นเรื่องดีๆของคนที่ได้เลือกไพ่กองที่สามค่ะ ต่อไปเป็นไพ่กองที่สี่ค่ะ ไพ่ที่คุณได้มีอะไรบ้างมาดูกัน ไพ่กองที่สี่คุณได้ไพ่ Wheel of Fortune ค่ะ Eight of Wands และไพ่ King of Pentacles ไพ่กองที่สี่ก็เป็นไพ่ที่ดีนะ โชคชะตากำลังจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างรวดเร็วค่ะ สิ่งที่ติดขัดมานานก็กำลังเคลื่อนที่นะคะ แล้วก็มีข่าวดีแบบไม่ทันตั้งตัวด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเงิน หรือว่าเรื่องการลงทุนก็จะเริ่มเห็นผล คุณจะเริ่มรู้สึกว่าคุ้มค่ากับความพยายามที่ผ่านมา และนี่คือจังหวะที่ต้องคว้าโอกาสไว้นะ เพราะว่าดาวกำลังหมุนมาทางคุณอย่างชัดเจนเลยค่ะ เพื่อนๆเลือกไพ่กองไหนไว้บ้างคะ อย่าลืมพิมพ์ชื่อกองที่คุณเลือกแล้วก็พิมพ์รับคำทำนายไว้ด้วยนะ